หนึ่งสองโอเคครับเตอร์พูดถึงโอกาสการลงสนามในเกมอุ่นเครื่องวันนี้หน่อยครับ
ครับ ก็ดีใจครับ เพราะว่าเป็นแมตช์ทีมชาติเหมือนแรกๆด้วยที่ได้เล่นครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจถึงแม้ว่าจะแพ้แต่แบบว่าทุกคนก็ทำเต็มที่ตั้งแต่ที่เรามา ยู เอ อี เริ่มซ้อมกันก็สภาพร่างกายของแต่ละคนก็เหมือนเริ่มขึ้นมาอัพขึ้นเรื่อยๆครับ แต่อาจจะยังไม่ถึงร้อยแต่คิดว่าถึงโปรแกรมแข่งจริงๆในวันที่สามคิดว่าทุกคนเต็มร้อยแน่ครับ
ครับเกมต่อไปครับเราจะอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานครับตอนนี้เตอร์ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างครับ
ก็ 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 target หลักๆเลยก็คงจะทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ก่อนครับ แล้วก็ผลออกมายังไงก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึง แต่ขอแบบว่าทำหน้าที่ที่ได้รับให้มันเต็มที่ แล้วก็เชื่อว่าถ้าทำเต็มที่แล้วก็ผลมันน่าจะออกมาดีที่สุดครับ
เตอร์พูดถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับที่ส่งแรงใจแรงเชียร์มามาถึง ยู เอ อี ครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจที่ เอ่อ คอยเชียร์พวกเราตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าให้เชียร์เราต่อไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับเรา แล้วก็พวกเราจะทำผลงานให้เต็มที่ดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณครับ